บาดบาดเจอเลย
อ่ะมาแล้วครับ รถทีมงาน
รถไทยดันឡើងเด้อ
ทีมงานครับ มาแล้ว นี่ครับ มาเทให้กับ ช่างเทิดครับ รู้จักกันดีกับช่างเทิด ทีมงานเอนดูโร <laughs> จะมา เอ่อจะมาทำแบบ เทเทตรงนี้นะครับ เททำทางไปแล้วก็ ไป ทำเป็น ที่ยก กระท่อมเวลา ขี่เอนดูโรอะไรเข้ามาก็แวะมาสร้างสรรค์ อยู่กับกระท่อม กระท่อมช่างเทิดว่างั้นนะ ก็รู้จักช่างช่างเทิดดีเนาะ ทีมงานเอนดูโร ก็ตอนนี้ก็หยอดทางอยู่ครับ หยอดทาง หยอดทางเพราะทาง หน้าฝนขับรถเข้ามามันก็จะเป็นหลุมเป็นบ่อเนาะ ทางเข้าทุ่งนา มันจะเป็นเป็นหลุมแบบเนี้ยพวกรถไถอะไรเขาวิ่งมามันก็จะเป็นหลุม ทางมันยังไม่แห้งนะ ก็เลยนะ วันนี้ไม่มีแดด เมฆ บัง แดด
โอ้
อ๋อ
จ้า
เดี๋ยวเดี๋ยว ต้องไปดูแกหน่อยแกทำอะไรแกหาอะไรเนี่ย โอ้
อะไรอยู่ในรูเลย
หาอะไรครับ
หาป
หาปู
ู
หาปูไปอะไรเอาไปขายปู
อมขายไปขาย
เอาไปออม โอ้กิโลเท่าไหร่ในปูนี่
เจ็ดสิบบาทเอง
กิโลเจ็ดสิบบาท โอ้กว่าจะได้แต่ละตัวเนาะดู <laughs>
ជ្រូណាឆ្នាំនេះ នោះជ្រូណា
โอ้
ឆ្នាំទៅមិញរេរេមួយ
อืม
ឆ្នាំនេះជ្រូ
แกบอกว่าปูลึกครับขุดลึก
លើកមើលនោះ
อ่า
បាទជ្រួងដាច់ចិត្ត ទុងឡា
กว่า กว่าจะล้วงได้แต่ละตัว โอ้โห นี่ ปูนี่กิโลละเจ็ดสิบบาทครับ ไม่ใช่ธรรมดา กว่าจะได้แต่ละตัว โอ
បានមួយមួយ វិញអីពីរឡ
้ ก็ไม่ใช่ใครที่ไหนครับพี่สาวผมเอง พี่สาวผมนี่แหละ โอ้ นานๆครับต่างคนต่างทำงานต่างคนต่างทำมาหากินไม่ค่อยได้เจอกัน
ไม่ได้เจอกันเลย
อืม มาเจอก็เจอตรงที่ขุดปูพอดีเลย ขยันครับคนนี้ไม่ค่อยอยู่เฉย ควายแกมีควายตัวผู้อยู่สามตัวแกจะขายสามแสนนะ
แสนหนึ่ง
โอ้แสนหนึ่งพูดผิดครับขอโทษขอโทษแกจะขายแสนหนึ่ง ขายเฉพาะตัวผู้
ใครต้องการมา
อ่าใครต้องการนะมาสืบหาเอาเองครับอยู่บ้าน บ้านยาง
อยู่บ้านยางบ้านยางหมู่เจ็ด
อยู่บ้านยางหมู่เจ็ดครับ
อืมเคยดูสมบัติ
ชื่อแกชื่อบอกมาถามเลยชื่อพระ
พระเนียมประโคน
พระนะ
อืม
มาถามหาเลย
ถามหาเลย
ก็เขา
ขายแสนหนึ่ง
ก็รู้จักดีแกจะขายหนึ่งแสนบาท สามตัวนะครับ
เออสามตัว
ตัวละสามหมื่นนะไม่แพงครับตัวละสามหมื่นกว่าบาท เนี่ยเขาบอกว่าถูกใจเนี่ยไม่แพงไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่ <laughs> ดูแกหัวเราะ ใครต้องการมาเลยนะครับ อ้าวมาแล้ว ทีมงาน
ต้องไปกลับรถกระน้องมั้ง
เฮ้ อ๋อ ถอยนิดหนึ่งจนเต็ตตะปูแล้วก็ไปกลับรถข้างใน
เลยเลยตรงมา
ตรงก่อนตรง
เลยเลยระวังซ้ายตก
เลย อ่า
อีกหน่อยอีก โอ้
ตามเลย <laughs> โอ้ดินสวยมากเลย แจ๋วเลย
หน้าดินเรือนได้อัตรา
ไอ้ดิน ดินอย่างนี้สวยมาก
ห้าสิบห้าสิบ
ครับห้าสิบรถครับ
เฮ้ย อันนี้ก่อน
โอ้เต้ยแต่งทางครับ เนี่ยคนขับรถไถฝีมือแต่งทางให้รถวิ่ง สบายๆ ถ้ารถวิ่งสบายงานก็เดินเร็วจบเร็ว อ่า โอ้มาแล้วมาแล้ว เอา ฮึบฮึบฮึบ เฮ้ยฮึบ โอ้ ฮึบฮึบฮึบ เฮ้ย โอ้ ชำนาญชำนาญ
ทางมานี่ รู้จะทำเขา
ชำนาญ อ่าเสร็จแล้วครับ เดี๋ยวเที่ยวสองเที่ยวสามมาก็เริ่มสบายแล้ว ไป
เรื่อง บึงการ เดี๋ยวถมไปเรื่อยๆเนี่ย ไอ้นั่นหลุมมีมีหลุมข้างหน้านะเต้ยหลุมอ่ะไอ้กบหลุมให้หมดเลย
ทีมงานเอนดูโร กำลังโทรนัดเพื่อนว่าจะเอายังไงดีกับกระท่อม <laughs> ของเรา
พร้อมระเบิดป่าบ้าน
เออพร้อมระเบิดใช่ไหม <laughs> อ่ะ ก็ หลับคลิปนี้ก็จบเพียงแค่นี้นะครับผมสวัสดีครับ